สวัสดีบ่ายวันเสาร์นะครับผมวันนี้ พอมีเวลาว่างหลังจาก ทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์นะครับผมก็เลยมีสิ่งหนึ่งที่อยากทำมานานละ คือผมอยู่อ่อนนุชไงแล้วจะมีรถเมล์สายหนึ่งที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับนั่นคือสาย 519 รู้แค่เพียงว่าวิ่งจากสาธุประดิษฐ์ไปสวนสยาม วันนี้ก็เลยอยากลองดูว่าถ้านั่ง อยากนั่งไปดูว่ามันวิ่งผ่านอะไรบ้างวะ ไปดูกัน โจทย์มีแค่นั้นแหละ หาป้ายรถเมล์ก่อนจ้ะ ไป เดินไปหาตะไกลนะครับ ป้ายรถเมล์อยู่หน้าคอนโดเองจ้ะ นี่มีสองสายที่วิ่งผ่าน ลอง519กัน นี่ตอนนี้รถมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มต้นจากอ่อนนุช ดูกันว่าจะไปไหนต่อ ตอนนี้รถเมล์วิ่งไปตามเส้นศรีนครินทร์นะครับ รถติดอยู่แยกพัฒนาการ แยกพัฒนาการนะครับ ตอนนี้เพิ่งผ่าน สถานีรถไฟสายสีเหลือง สถานีหัวหมากนะครับ กำลังจะข้ามทางรถไฟ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่แยกลำสาลีนะครับ ผ่าน สมิติเวชศรีนครินทร์มาแล้ว รถไฟสายสีเหลืองศรีกรีฑานะครับ อุ๊ย ย่านเก่าที่เราคุ้นเคย แยกลำสาลีครับ สถานีแยกลำสาลี จะมีรถไฟใต้ดินด้วยเหรอ ไม่ได้ผ่านมาแถวนี้นานมากแยกลำสาลี เปลี่ยนไปเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นรามคำแหงนะครับ ยังอยู่เส้นรามคำแหงอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังจะผ่านหมู่บ้านสัมมกร แถวนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก แฟนเก่าอยู่สัมมกรอันนี้อวด หมู่บ้านสัมมกร เพิ่งรู้ว่าแถวนี้กำลังสร้างรถไฟฟ้า สีอะไรใครรู้บอกด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่ รามคำแหง 187น่าจะเข้ามีนบุรีแล้วนะครับ เพิ่งรู้ว่าถนนรามคำแหงยาวมากเหมือนกันนะเนี่ย รามคำแหง200กว่าแล้ว รามคำแหง200กว่าแล้ว ทุกคนเขาลงกันหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่มีนบุรีนะครับ เขาลงกันหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่ถนนเสรีไทยนะครับ ที่นี่ที่ไหน สวนสยามนะครับ ตอนนี้มาถึงอู่แล้วนะครับผม ตอนนี้มาถึงอู่แล้วนะครับผม แล้วก็519กำลังจะออกทำไงดีอ่ะไปคันหน้าแล้วกันยังไม่ทันรีวิวเลย ขึ้นเลยได้ไหม <laughs> โอ้ตอนนี้งงมากมาอยู่ที่ป้ายมาอยู่ที่อู่รถเมล์นะครับผม แล้วเราต้องขึ้นตรงไหนอ่ะ ตามไปดูกัน ลืมรีวิวค่าโดยสารนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นมาจากอ่อนนุชมาที่อู่ที่ แถวสวนสยามทั้งหมด20 บาท ถือว่าไม่แพง ถือว่าถูกมากเลยด้วยกับระยะทางขนาดนี้ <laughs> โอเคไปต่อไปเราจะนั่งกลับจาก อู่สวนสยามไปสาธุประดิษฐ์กัน ไปหาที่ขึ้นก่อน ตอนนี้กำลัง ไปหา519 เพื่อกลับสาธุประดิษฐ์ แอบปวดฉี่นิดๆนะทุกคนทำไงดีแล้วก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรวะลืมเลย ตัดแค่นี้ก็แล้วกันทั้งนั้น <laughs> อ๋อนึกออกแล้วว่าเมื่อกี้จะพูดอะไรทุกคนฝั่งที่ต้นเมย์มายังไม่มา <laughs> โอเค ก็คือเมื่อกี้ก็จะพูดว่าระยะเวลาในการใช้จากอ่อนนุชนะครับมาที่ อู่ที่ สวนสยามนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะ จำได้ว่าตอนรอรถเมล์อยู่ดูนาฬิกามันประมาณ บ่าย 2:48นะครับผมแต่พอ มาถึงเนี่ยใช้เวลาประมาณมาถึงตอนประมาณบ่าย 3:50กว่าๆก็ประมาณชั่วโมงกว่า อันนี้คือวันเสาร์นะทุกคน วันปกติอาจจะต้องเพิ่มเวลารถติดไปอีกนิดนึง แต่ณตอนนี้ เราไปหาป้ายรถเมล์ก่อนดีกว่าไป นี่มาแล้ว ตอนนี้รู้สึกกระเป๋ารถเมล์จะไปเข้าเซเว่น ควรรอที่ป้ายหรือว่าต้องเดินไปอะครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน สาธุประดิษฐ์ รถเมล์20 บาทเท่าเดิมนะครับ รถเมล์20 บาท รถเมล์20 บาทเท่าเดิมนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ คลองแสนแสบนะครับ มาถึงมีนบุรีเลย ทุกคนตอนนี้ จะหลับแล้ว รามคำแหง150กว่า ที่คุ้นเคย ตอนนี้ถึงแยกลำสาลีแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เส้นศรีนครินทร์แล้วนะครับ สู้ไม่สู้ ไม่สู้ ศรีนครินทร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ รถติดมาก ตอนนี้อยู่ที่แยกสถานกลาง รถติดมาก ตอนนี้มาถึงอ่อนนุชนะครับ เปลี่ยนแผนครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ 5:53 น. 1 ชั่วโมง จากสวนสยาม ก็คือ ขออนุญาตเปลี่ยนแผนยังไม่ได้ไปฝั่งสาธุประดิษฐ์ เนื่องจากว่าคืนนี้ตอน 2 ทุ่มมี recap Miss Universe Thailand รอบชุดว่ายน้ำกลัวจะกลับมาไม่ทัน ก็เลยเดี๋ยว พรุ่งนี้หรือวันหลังไปอีกปีกหนึ่งไปอีกปีกสาธุประดิษฐ์ไปลองดูกันว่ามันผ่านอะไรบ้าง ส่วนวันนี้ขออนุญาตลง กลับที่คอนโดก่อนเพื่อไปเตรียมตัว <laughs> อีก2 ชั่วโมง ในการทำ recap Miss Universe Thailand รอบชุดว่ายน้ำโอเค ข้ามถนนก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อีกเหตุผลหนึ่งคือปวดฉี่ด้วยแหละ ก็เลยขอลงก่อน แต่มันไม่ทันจริงๆนะทุกคนกว่าจะกลับมาน่าจะถึงประมาณเกือบ2 ทุ่ม <laughs> ไม่มีเวลาเตรียม recap เลย ไปเตรียม recap กันดีกว่า